สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการริวพาเที่ยว
เหมียวพากินครับ
เย
โอ้พี่เห้มียว
ขา
ว่านะวันนี้ต้องแต่งตัวมาเป็นแบบแนวเนี้ย พาผมมากินอะไรเหรอ
<laughs> รู้สึกว่ารู้สึกว่าคุณริวจะตื่นเต้นมาก วันนี้นะคะเราสองคนนะคะอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอ
ครับ อำเภอหัวหินนะครับ
หัวหินนะคะ
อยู่ร้านโคท่านะครับ
ร้านอะไรนะ
โคท่า
ร้านอะไรนะ
โคท่า
โคท่าไม่ใช่คอยท่าใช่ไหม
เป็นร้านแบบแนวฝรั่งฝรั่งนะเนี่ย
แนวฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็
ครับ
โดยเฉพาะสำคัญที่สุดอาหารที่นี่จะเป็นอาหารเฉพาะทางมาก
เฉพาะทาง
เราจะพาคุณริวมาทานประเภทแบบให้ลืมส้มตำที่บ้านไปเลย
ว้า
อ่า
ลืมเลยเหรอ
ใช่ จะลองหรือยัง
สั่งเลยดีกว่า
สั่งเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเมนูก่อน
สั่งเลย
ดูเมนูก่อน
เอาเลย เจ๊สั่งเลย
เมนูนี่มีหอยด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสั่งกันเลยนะคะ
อ่ามี
เดี๋ยวเราเรียกน้องๆมาเลยค่ะ น้องค่ะพี่ขอออเดอร์อาหารด้วยค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะทำอาหารกันลูก มา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ามา
น้องช่วยแนะนำอาหารให้พี่หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ที่เราจะแนะนำนะคะจากร้านโคท่าเราแนะนำเป็นโฟกาค่ะ เป็นตับห่านของฝรั่งเศสใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นแฮมเพตานิกา
โฟกา มอ
from Spain นะคะมาจากสเปน
ครับ
แล้วก็ที่จะเสิร์ฟอีก
อื ม
อย่างหนึ่งวันนี้เป็นของเอ่อเป็น oyster ค่ะ จากฝรั่งเศสเลยเป็น
oyster โอ้โห
white pearl
Oyster นี่คือหอยนางรมใช่ไหม
โอ
ใช่ค่ะ เป็นเป็น
้ วันนี้ลืมหอยไทยไปเลย
ของฝรั่งเศสเลย
อ่า
เจอหอยฝรั่งเศส
ถ้าอย่างนั้นพี่เอาพี่สั่งออเดอร์ตามที่เธอแนะนำพี่เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้
ครับ
ได้ค่ะ
พี่เลย
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
อืม
เราสองคนก็มานั่งใจจดใจจ่อนะคะ ว่าการที่ได้กินหอยฝรั่งเศสมันเป็นยังไง
ดีโอ้สุดยอดเลยครับ อ่า เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะแนะนำเมนูอาหารขออนุญาตนะครับ
มาแล้ว
ขอบพระคุณมาก ที่อุตส่าห์พามาเป็นลูกค้าท่านแรกๆอ๋อ
ใช่เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าท่านแรกเป็นออเดอร์จานแรกของร้านนี้เลย เพราะว่าร้านนี้นะคะ
ครับ
วันนี้เป็นวัน grand opening วันแรก
อืม ของร้านโคท่า
เราก็เลยอยากจะ
ครับ
ท้าทายอยากจะมาลองเดี๋ยวเดี๋ยวไวน์เป็นยังไงบ้าง
ผมนี่เคยเป็นคอไวน์มาก่อน
นี่คอไวน์ต้องทำอย่างนี้
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก แต่ตอนนี้นี่
เช็ค
มาถึงเมนูอาหารที่ผมจ้องอยู่แล้ว
ค่ะ เธอจะทานอะไรอ่ะ
หอยต่างประเทศ
หอยฝรั่งเศส
นี่ไม่ใช่หอยไทยนะ
อ่าไม่ใช่หอยไทย
เออ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเรามาลองชิมกันเลยน้องริว
เดี๋ยวก่อนต้องทักทายก่อน บองจู
สวะ
อ่าถ้าหอยอะ
บองชูสวะไม่ใช่เขาไม่ได้คนเขาพูดไม่ได้เอาชิมเลย
ก็หอยต่างประเทศนะ
หอยต่างประเทศ
เออ
สวะสวะเบีย
โอ้โห
<laughs> โอเคเธอลองเธอเอาน้ำจิ้มมาเลยลูกเอาน้ำจิ้มมา
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมา
ยกน้ำจิ้มมาเลยครับเอามาตรงนี้เลยเดี๋ยวเจ๊ทานก่อนเลยนะเพราะเจ๊ก็แบบ
ครับ
เขาบอกว่าการทานหอยฝรั่งเศสนะคะเขาจะต้อง บีบ
นะ
เลมอนเข้าไปด้วยนี่นะคะนี่คือวิธีการทานนะคะ
ครับ
เขาจะบีบเข้าไปอย่างนี้เพื่อให้หอยสุกเออ
อ๋อ ให้ให้ให้อะไรนะ
<laughs> น้ำลายไหล
ให้หอย
ให้หอยสุก
อ๋อให้
แล้วเขาบอก
ผมผมได้ยินว่าให้หอยฟู
ไม่ใช่หอยสุกแล้วเขาบอกว่า หอยฝรั่งเศสเนี่ยมันจะรสชาติต่างจากหอยหอยนางรมของเมืองไทยเพราะว่า
<laughs> ครับ โอ้ยไม่ได้แล้ว
น้ำของเขาที่ทะเลอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
ครับ
เป็นน้ำเย็นไม่ใช่เป็นน้ำร้อนเหมือนบ้านเรา
อ๋อรสชาติไม่เหมือนกับแถวเอเชีย
ไม่เหมือนไม่เหมือน ใช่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 
โอ้อะลองดู นะครับ
เอานะคะคำแรกนะคำแรกของ oyster นะคะ oyster ฝรั่งเศสนะคะ
เหรอ
อืม
อ่ะลอง ชิมนะฮะหอย นางรมฝรั่งเศส
อื ม
ลองดูลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
โอ้โหริว เนื้อมันกรุบกริบกรุบกริบมาก
ผมอาจจะใช้วิธีนี้นะครับ
อุ้ยอุ้ยซดซด <laughs> ริวริวซดหอย <laughs> ซดหอยใช่ไหม
เฮ้ย
อร่อยไหม
หวาน
เก็บปากหน่อยนึงปากห้อย
หวานมาก
<laughs> ใช่ใช่มันหวานมาก
สุดยอด
ใช่ อืม
โอ้โหลืมไปเลยลืมหอยไทยเลยฮะ
เท่ากับว่าเธอกับฉันจะได้คนละสามตัวโอเคไหม <laughs> ต้องทะเลาะกันก่อน
อ้าว <laughs> เอเหมียวพากิน
แต่ก็กินด้วย
เออแต่ว่าตอนนี้มีการแย่งชิงกันแล้วฮะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนเรามาตรงนี้ก่อนเลยเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
อันนี้แฮมแฮม
อันนี้แฮมเหรอ
แฮมครับแฮม
โอ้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 นี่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 
นี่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  ต้อง ต้องโชว์นิดต้องโชว์นิดโชว์
โชว์นี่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  มาเลยเร็ว
แฮมนี่กินกับอะไรครับ
แฮมกินกับอะไรฉันจะรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวว่า
ขนมปังมะ
รู้งี้พาเธอไปกินไก่ย่างส้มตำดีกว่า
อืม
อืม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 
อื ม วิอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากอืมนี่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 
มันต้องกินกับนี้หรือเปล่า
อืม อืมอืม อืมเจรู้ละ
ใช่ไหม
เจรู้ละนี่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 
นี่
อย่างนี้นี่ ตอนนี้ผู้กำกับเราบอกว่าขอกินมั่ง <laughs> อืม
ครับ ปึ๊บ ผมว่าอย่างเงี้ย
อืม
โอ้เฮ้ยดูนี่
อืม นี่เป็นเนื้อใช่ไหม
ฮะ
เนื้อลูกหมูอ่ะ
นี่นี่นี่
รสชาติมันสุดยอดมาก หายหิวหายอยากหายแบบอืมไม่ผิดหวังค่ะว่าที่มาที่นี่เพราะว่าอาหารอร่อยจริง
อืม อืม
ๆอ๋อแล้ว อืม พี่ว่านะเข้าใจให้ดีนะเร็วตอนอย่างนี้ อ่ะ
โอ้เจ๊อะ
อืมเขาให้กินช้อนแล้วทำไมเรามากินมือ
นี่จะเปลี่ยนชื่อช่วงนะช่วงเจ๊แย่งกิน ไม่ใช่พากินแล้วเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> อีกหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้ชิม
ครับ
มาที่นี่เลยนี่คืออะไรครับ
อะไรครับเนี่ย
เนี่ย อ๋อตับ
อ๋อตับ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 
ตับ ตับตับ ตับตับ
ไม่ได้ไม่ใช่อันนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตับห่าน
ตับห่าน
อืม
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้คือ
อันนี้คือตับห่าน
ตับห่านนะคะซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยมาก
อืม อืม
ชาวต่างชาติชอบทานทุกทุกประเทศจะชอบทานตับห่านโดยเฉพาะฝรั่งเศสอืม
อืม อ๋อ
อืมเธอจะชิมเลยไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 
อ่ะฉันป้อนเธอดีกว่าไหมเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกินกับอันนี้ใช่ไหมฮะ
ขนมปังใช่ใช่ใช่ นี่ทานี่ไงเร็วอ่ะ
อ๋อ
นี่เธอทาไป
ได้เนี่ยครับอันนี้ด้วย
เธอถามฉันเหรอ
เออนิดนึง
อ่ะโชว์หน่อยโชว์ท่านผู้ชมหน่อยว่ามันอร่อยไหม
อ่าลองดูครับลองดู แล้วเป็นผมนะก็ขอมะเขือเทศนิดนึง
เอออ่ะเอาตามเอาตามสบายเอาตามที่เธออยากจะกินน่ะเออ
อ่าอย่างนี้
ตับห่านใช่ไหม
แล้วก็ทาทา
อันนี้ทำด้วยตับห่านนะคะ
ทาทาอ๋อนี่
ทาทาทายังทาทายัง
ทาขนมปังทาทา
ไม่ได้ทา
โอ้โหน่าทานมาก
อุ๊ย
เฮ้ย
มาเรามากินพร้อมกัน
อืม
มา
นี่นะครับ
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
เอ้า อืม โอ้โห
เอาดีๆเอาดีๆอร่อยไหม
เอาท่าไหนฮะ
ถ้ากินเนี่ยอร่อยไหม
<laughs>
อร่อยไหม อืม
อืม
อืมบอกตรงๆนะว่า
อืม อร่อยมาก
แมวเหมียวไม่ชอบกินตับ ไม่ว่าจะเป็นตับเป็ดตับไก่ตับหมูอะไรจะไม่ค่อยชอบทาน
อืม
แต่ตับห่านมันอร่อยมาก
อร่อยมาก ขอบคุณพี่เหมียวมากที่ในช่วงเหมียวพากินพามาถึงหัวหิน
ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้ในช่วงริวพาเที่ยวเนี่ย ปรากฏว่าที่นี่มีงานพิเศษสำคัญเป็นงาน
เป็นงาน
Grand Opening
เป็นงาน Grand Opening ของร้าน
นะครับ น่า ร้านโคท่า
โคท่าโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ริวจะพาแมวเหมียวไปเที่ยว ก็คือไปชมบรรยากาศของงาน Grand Opening หรือเป็นงานที่เราเลี้ยงสังสรรค์เปิดร้านกันวันแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาดูนะคะว่ามีหนุ่มหล่อสาวสวยมากแค่ไหน ว่าจะแขกจะมากันเยอะแค่ไหน แต่สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณร้านโคท่ามากนะคะที่
ครับ
ชวนเรามาร้านนี้แต่เราบอกเลยว่าเราคือลูกค้าเจ้าแรกที่ออเดอร์
ใช่ครับ ลูกค้าสองท่านแรก
ใช
ที่เข้ามาที่นี่นะครับ
่ และก็การันตีว่าอร่อยแน่นอน
อ่า อร่อยมากนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เราสองคนนะคะเรนรายการริวพาเที่ยว
เหมียวพากินนะครับ
ค่ะ ก็ดูติดตามเรา
วันนี้ ใช่ครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางร้านโกท่านะครับ
ใน โคท่า
ที่ให้อนุเคราะห์สถานที่แล้วก็มีเมนูอาหารอร่อยๆมาให้เราได้ลิ้มลองกันนะครับ
อาหารอร่อย ค่ะ
หวังว่าติดตามใน อี พี หน้า
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ติดตามพวกเราสองคนได้ใน อี พี ต่อๆไปนะคะ และที่สำคัญที่สุดไปเลยค่ะ ไปชมนะคะในงาน Grand Opening Ultra พุ
โอเค ไปเลย